เทรนด์การท่องเที่ยวปี 2024 เป็นอย่างไรมาอัปเดตกันเลยค่ะ อยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะ ปีใหม่แล้วมี plan เที่ยวใหม่หรือยังนะ หรือถ้าใครยังคิดไม่ออกนะคะ ว่าปีนี้เนี่ยจะไปเที่ยวไหนดี วันนี้เฟรมมีเทรนด์การท่องเที่ยวของปี 2024 มาฝากค่ะ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ เฟรมเห็นข้อมูลนี้มาจากทททนะ เลยเอามาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองคิดตามว่าการท่องเที่ยวของเราเนี่ยจะเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า อันดับแรกเลยนะคะ คือการท่องเที่ยวระยะสั้นค่ะ มีศัพท์ใหม่ผุดขึ้นมา Microcation ที่มาจากคำว่า Micro บวกกับ Vacation เกิดจากพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ที่ทำงานหนักต่อเนื่องหลายวัน แต่ก็ยังมีความต้องการเที่ยวอยู่ พอมันเหลือเวลานิดเดียวเนี่ยเที่ยวอย่างน้อยก็ดีเสาร์อาทิตย์ก็ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าการท่องเที่ยวระยะสั้นเนี่ยจะมีเพิ่มมากขึ้นค่ะ เทรนด์ถัดมานะคะก็คือการเดินทางท่องเที่ยวแบบคนเดียวหรือว่า solo travel ค่ะ โดยมีการสำรวจมานะคะ พบว่ามากกว่า 50% เนี่ยวางแผนจะไปเที่ยวคนเดียวในปี 2567 โดยประเทศที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะคะ ได้แก่ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ แล้วก็โปรตุเกสค่ะ ไปยากอยู่นะ 2 ประเทศหลังเนี่ย เทรนด์ที่ 3 นะคะก็คือการเดินทางท่องเที่ยวโดยรถไฟ เมื่อโลกของเราพัฒนาก้าวหน้าไปมากเนี่ย ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่โหยหาอดีต รถไฟจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะพักผ่อน อันนี้เราก็สังเกตเห็นได้นะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำคลิปเกี่ยวกับรถไฟเนี่ยยอดวิวเนี่ยสูงพอสมควรเลยค่ะ เทรนด์ที่ 4 นะคะก็คือ Health and Wellness Retreat คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือที่พักที่สามารถทำกิจกรรมได้โดยไม่ต้องออกไปไหนค่ะ อย่างเช่น โยคะ สปา การกีฬารวมถึงกิจกรรมกลางแจ้งด้วย เพราะฉะนั้นธุรกิจโรงแรมเนี่ยอาจจะต้องคำนึงถึงข้อนี้ด้วยค่ะ เทรนด์ที่ 5 นะคะก็คือการโหยหาธรรมชาติ โดยเฉพาะค่ำคืนที่ท้องฟ้าเนี่ยมืดมากๆ อันนี้เราก็สำรวจได้เหมือนกันนะ เพราะว่าคนชมคลิปเกี่ยวกับเรื่องดาวตกเนี่ยเยอะมากๆ อ๋อ หรือว่าคนยุคนี้เนี่ยเริ่มโหยหาธรรมชาติโดยการออกจากเมืองไปหาสถานที่สงบแล้วก็ท้องฟ้ามืดเพื่อดูดาว เทรนด์ที่ 6 ก็คือ AI ผู้ช่วยในการวางแผนการเดินทาง จากผลสำรวจนะคะพบว่าเกือบ 40% นักท่องเที่ยวเนี่ยมีแผนในการใช้ Generative AI ช่วยในการวางแผนการเดินทาง ส่วนอีก 35% นะคะบอกว่ายกให้ AI จัดการทริปทั้งหมดเลย เราแค่เดินทางตามที่ AI วางแผนมาสำหรับคนมีเวลาน้อย Gen Z Gen Y เนี่ยใช้เยอะสำหรับแผนนี้ค่ะ เทรนด์ที่ 7 นะคะก็คือการออกเดินทางค้นหาของอร่อย จากผลสำรวจนะคะบอกว่ากว่า 61% เนี่ยเขามีความอยากรู้ว่าต้นกำเนิดของอาหารที่เขากินเนี่ยมีจุดกำเนิดมาอย่างไร มีจุดกำเนิดมาจากที่ไหน แล้วก็อยากจะตามไปกินจนถึงท้องที่ เทรนด์ที่ 8 นะคะก็คือจุดหมายปลายทางที่คลายร้อน กระแสหรือว่าคลื่นความร้อนเนี่ยสร้างความรุนแรงให้กับโลกของเรามากๆ หลายๆ คนก็เลยหาสถานที่ผ่อนคลาย เอาจริงๆ เกี่ยวกับเรื่องของคลายร้อนเนี่ยไม่ใช่แค่อากาศหนาวหรือว่าหิมะนะเขารวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่ติดกับน้ำและเทรนด์ที่ 9 นะคะก็คือฟินกับความยั่งยืน และนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะคะ จะรู้สึกดีกับแหล่งท่องเที่ยวที่มีสีเขียวเต็มไปด้วยต้นไม้ อากาศบริสุทธิ์ และก็มีกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้พวกเขาได้ทำค่ะ ซึ่ง 9 เทรนด์นี้นะคะ ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวที่ต้องรู้นะ ผู้ประกอบการทางธุรกิจร้านอาหารโรงแรมหรือว่าคาเฟ่ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ควรรู้ไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ถูกกลุ่มค่ะ และถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเฟรมด้วยนะคะ ส่วนเราเนี่ยไปได้ทุกที่